โอ้ มื้อนี้เอานกใหม่ออกมาแอบครับ เอาเจ้าโตโร่มา นกใหม่นกฝึก มาใส่เทื่อที่ 4 ครับ กกลามน้อย จัดแล้วครับผม จัดให้แล้วครับ เจ้าโตโร่ ติดตะโดนพอสมควรครับ <laughs> มันหมุนไปแล้วแต่ว่าปีกมันก็ได้ เอาครับ เจ้าโตโร่ทำให้ครับมื้อนี้ครับ เรียบร้อยเลย คาซานเลยครับผม จัด จัด จัดครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวจั่งเอาลงมาเบิ่งตัวตนนำกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ย ติดตะโดนแล้วครับ เอาครับผม ไปเบิ่งตัวตนนำกันครับ ติดตะโดนแล้วแม่นมุ่นเลยแต่บุครับนกนี่ก็ได้ เอาครับผม สักครู่ครับ ผมลงมาแล้วครับ ฮึบ โอ้ เรียบร้อยครับผม เจ้าโตโร่จัดให้ครับ โอ้ ติดตะเหิงบุครับบาดนี่ เด็ดตะโดนแล้วสิได้บุ เดี๋ยวเบิ่งได้ดากก่อนครับ โอ้ย มันคือหางสั่นๆ คือนกแม่เลย <laughs> โอ้ ลายดากถี่ยิบเลยพี่น้อง มันสิเถิกอยู่ดอก เบิ่งหูดังก่อน เอ้ย เสียงหน่อยพี่น้องเอ้ย จัดครับผม หนึ่งแต้ม สวยๆ ครับ ปลดล็อกแล้วครับผม เจ้าโตโร่ มื้อนี้ จัดหนึ่งแต้มครับผม มาใส่กับเซียนเวฟ เซียนเวฟ ได้ไปบู๊ครับผม เอาครับผม ออกเทื่อที่ 4 จั่งได้ครับผมพี่น้อง จั่งเอากิ่ง เรียบร้อยเลยครับ เจ้าโตโร่จัดแล้ว ปลดล็อกครับ แต้มแรกของเพิ่น นกเลี้ยงเองแอบเองครับผม จัดให้เลย เหยียบตะโดนเลยสิได้บุคาดนอนหลับครับพี่น้อง <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวสิ ลองเอาขึ้นเบิ่งอีกจักคราว ว่าสิเล่นต่อบ่ สำหรับเจ้าโตโร่เนาะ ลองใส่เบิ่งครับผม ค้อนเก่า ว่าสิเล่นอีกบ่ เอาครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม
สวัสดีครับ ทีมงานนกเขาใหญ่กลางภู อันนี้ อาการบ่ดีครับ ก็เลยหยุดงานครับ ป่วยก็บ่ทันฟื้นดอก เลยออกมาเล่นนำป่านำโคก มาหาพักผ่อนครับ เอานกใหม่มาใส่ครับ เดี๋ยวครับ 4 เดือนครับ เอาจัดแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ นี่เด้อ ตัวตน นี่ก็ 4 เดือนครับ เอา เพียงเท่านี้ละ ถ้าเบิ่งมันจะมีแต้มอีกบ่
ได้แล้วนอนสบายใจเฉิมเลยพี่น้อง เฮงเดเซียน นกใหม่ ปลดล็อก โอ้ สองคนปลดล็อกทุกคนมื้อนี้ ดีใจนำครับ กับเซียนเวฟ เอา ผู้ใดผู้ละแต้มพี่น้อง ปลดล็อกทั้งสองคนเลยครับ เดี๋ยวคลิปที่เซียนเวฟไปย่างไปเบิ่งไปยามก็จั่งตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ลองใส่เบิ่งอีกครับพี่น้อง โอ้ ผมไปยามแต่ว่าสิแปะบ่าย 3 เหรอ มันสิขันอีกบ่บุ
ฝนติด
โอ้ สงสัยเซียน เป็นลิ้นปอกแปกปอกแปกมา เอ้า ฟัง มีหม่องอยู่หม่องเซาดีดอกพี่น้อง เตียงเพิ่นใหญ่ๆ
เอาไปไฟพิง
เออ แต่ตัวของเซียนเวฟนี่งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งครับผม นี่ตัวของเซียนเวฟอยู่ข้างเทิงนี่ งามอยู่ครับ แต่ว่ารู้จักเสียงบ่เซียนนี่
บ่
บ่รู้จักครับผม
บินเหยียบ
ต้องผมก็บ่รู้จัก ได้ยินแต่เซียนเวฟว่าเสียงน้อยแม่นบ่ แม่นอีหลี
เสียงน้อย อันเสียงนกต่อเสียงเมียนก็มันไหม
เออ เอา เสียงว่าเสียงน้อยลง เสียงน้อยเลยล่ะ <laughs> กันนกต่อใหญ่กว่า
แต่บ่น้อยแฮงดอก แต่ว่าก็ถือว่าน้อย สำหรับเฮา
แม่น เอาครับผม ลุ้นกันต่อพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิเล่นอีกบ่ นกต่อก็ได้ <laughs> นกแอบก็ได้
แต่มื้อนี้หัวก็ขันอยู่
แต่ว่าแต่หึงนะของเซียนเวฟ ตัวนี้แล้วหัวแต่ไปยามเนาะ เจ้าโตโร่พี่น้อง ปลดล็อกแล้วครับผม
ยังไปส่องเบิ่งแก่ปลาอ้อยอยู่เด้
เห็นบ่
ยังบ่เห็น
บ่เห็นนั่นบัง มันใส่หม่องนั้นมันส่งหน้า
แล้วไปส่อง เซียน คือจั่งเห็นควันอยู่เด้ บ่ย่างเข้าไป
เพราะว่านกมันไปอยู่พุ่นล่ะ เพราะว่าพะเนียดมันสูดได้ แล้วไปอยู่ใต้ซาน
สิแม่นนี่ มันว่ามันบ่เห็นนั่น คู่มุมอยู่หน้าซานนะ
แต่มันเห็นดินอยู่หน้าซานก็สินั่นอยู่ติ
เออ สิ
ว่าได้ ได้ถ่ายใช่ไหม เอาครับผม จั่งใดก็เรียบร้อยคือเก่าล่ะครับผม
ข้าเบิ่งในห้อง
ยังว่างามงามหลายให้เซียน <laughs> เอาครับผมพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ 4 โมงแล้วครับผม ช่วงเวลาเอานกลง นะครับ ต้นพางก็ได้ อู้ ต้นหอมใส่ต้นน้อยๆ ครับ เงียบครับผม นกไม้ใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ลงครับผม ไปว่ากันสำหรับมื้ออื่นครับผม มื้ออื่นนี่ไปเล่นภูนะครับ ทีมงานครับผม แต่ว่านกต่อไป ฝากพี่น้องติดตามครับผม ว่าสิได้ไปหมายใด เล่น ตามไปเล่นนำเซียนแว่นและไปเล่นนำเซียนแล่นคือเก่าแล้วครับผม ฝากพี่น้องไปลุ้นนำกันครับผม มื้ออื่นสิมีแต้มบ่ มื้อนี้ผมกับเซียนเวฟก็ออกมา อยากนกไม้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับผม ออกครั้งที่สี่ ค่อยจัดแต้มสำหรับเจ้าโตโร่ครับผม ก็ได้ลุ้น เอาครับพี่น้อง อื่นค่อยไปลุ้นนำกันมันๆ เล่นนกคู่อีกครับผม ไปกับทีมงานคือเก่า นี่ขออนุญาตเอานกลงก่อนครับผม อยากดึงอีกอยู่ครับผม แต่ว่าบ่มีนกป่าเข้ามาฮ่วมเนาะ เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตเอานกลงกันครับผม เดี๋ยวสรุปคลิปครับ ครับผม เจอกันช่วงสรุปคลิปครับผมพี่น้อง ผ่าน ผ่าน ผ่านครับผม มื้อนี้นกแอบทั้งสองตัว เซียนเวฟครับ เตรียมพร้อมแล้ว เดินทางกลับบ้าน โอ้ เป็นตาขังบ่เซียนตัวนี้ เออ ได้ยินเนาะ โอ้
งามอยู่
แต่ว่าลายสุดยอดอยู่ แต่เบิ่งหูดังแล้วเป็นจั่งใด
ลาบ
ลาบใส่กันเว้ย เอาครับผม สรุปแล้ว หิวน้ำแฮง น้ำก็ลืมพี่น้อง โอ้ย พากันมาโคกมาป่าลืมน้ำครับผม <laughs> แจ๊ปากแจ๊ตาเจ้า เอา 4 โมงลงพอดีครับผม ก็สิสรุปคลิป ได้ผู้ละแต้มก็จั่งไปลุยนำกันครับมื้ออื่น เซียนเวฟเป็นจั่งใด ทำงานมื้ออื่น
สิไปอยู่
เอา พัก
ไข้กันนะ
เออ คันพุ้นละ ให้มันหายดีๆก่อน ไปเจอภูบาดเดียวตัวที่หายไหม เอาครับ จั่งไปเล่นนำกันครับผม นัดหมายกับทีมงานมื้ออื่นไปเล่นภูหาเซียนแลนอีกครับผม จั่งใดก็ไปลุ้นนำกัน จะไปนำนกป่าเสียงใหญ่ๆ หานกภูมาเลี้ยงครับพี่น้อง หาหมาน พอได้มาขังกรงไว้ครับผม นกภูนกหยัง เสียงกลางม่วนๆ ก็พอไคเนาะเซียน โชคดีก็ได้เสียงใหญ่ ก็ล่มมาเลี้ยงก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แต่หลังจากคลิปบางหันนี่ก็ได้ยินเสียงใหญ่ไว้อยู่ แต่ว่าเซียนแลนก็บ่รู้ว่าสิพาไปจุดใดก็บ่ทันได้แน่ใจครับผม แต่ว่าคันเข้าไปหม่องผมต่อล่าสุดนั่นพี่น้อง หม่องยับไปตีนภูนะ EP บางหันนี่ ถือว่าผมว่าสุดยอดเลยครับ คันไปเข้าไปหมายนั้นได้ เอาครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมกับเซียนเวฟก็สิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันมื้ออื่นครับผม เอา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องแชนแนลกับทีมงานที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวอ๋องอัพลงครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับเซียนเวฟก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ มาเซียนเวฟสวัสดีครับผม ครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง มื้ออื่นนี่แหละครับผม <laughs> เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ